สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคย ในการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ หนังสือเรียนที่เราจะใช้ศึกษาหาความรู้ก็คือหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ และแบบฝึกหัดเล่มนี้คือหนังสือที่ใช้ควบคู่กันไป ในการเรียน วิชาประวัติศาสตร์ ภาคเรียนที่ 2 ก่อนการสอบกลางภาคก็จะเรียน 2 หน่วยด้วยกันค่ะ หน่วยที่ 3 การตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชน หน่วยที่ 4 การสถาปนาอาณาจักรไทยค่ะ ส่วนวันนี้ชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการตั้งถิ่นฐานของชุมชนนะคะ การตั้งถิ่นฐานของชุมชนก็จะมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คนในสมัยก่อนที่จะมาตั้งถิ่นฐานในบริเวณต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆ จะมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ ปัจจัยแรกเลยปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์คืออะไร 1 ค่ะ สภาพภูมิประเทศ 2 สภาพภูมิอากาศ และ 3 ทรัพยากรธรรมชาติ อันนี้จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพนะคะ สภาพทางภูมิประเทศก็คือ ลักษณะความสูงต่ำของพื้นดินหรือเปลือกโลกนั่นเองค่ะ และสภาพภูมิอากาศล่ะคะ ก็คือสภาพอากาศ ความร้อน ความหนาว ความแห้งแล้ง ฝนตกชุกนะคะ ส่วนทรัพยากรธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติและมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ค่ะ เช่นดิน แหล่งน้ำ ป่าไม้ เป็นต้นค่ะ การตั้งถิ่นฐานด้วยสภาพภูมิประเทศ ส่วนใหญ่จะเลือกตั้งถิ่นฐานที่อยู่บริเวณที่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าบริเวณที่ราบจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นที่ราบก็คือดินมีความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำมีท่าที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ และการใช้น้ำเป็นเส้นทางคมนาคมที่สะดวกค่ะ ภูมิประเทศเทือกเขาสูงกับภูมิประเทศที่ราบลุ่มแม่น้ำเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าภูมิประเทศบริเวณที่เป็นภูเขาสูง สภาพบ้านเรือนผู้คนก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ แต่บริเวณภูมิประเทศที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่กันมากมายเลย ดังเห็นชุมชนต่างๆที่อยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะ สาเหตุก็เพราะว่าบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำมีความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละค่ะ และสะดวกแก่การเดินทาง การคมนาคม การติดต่อค้าขายกับชุมชนอื่นนะคะ ดังเช่นจะเห็นได้ว่าเมืองหลวงของไทยเรานี่ตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะคะ จะมีการเลือกตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินและแหล่งน้ำค่ะ อย่างเช่น สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะ เลือกตั้งบริเวณนี้นะคะ บริเวณหนองสโหนหรือบึงพระรามเนี่ย เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์จาก ทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งดินและก็แม่น้ำนะคะ แม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านกรุงศรีอยุธยาก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีค่ะทำให้กรุงศรีอยุธยานี่ตั้งถิ่นฐานอยู่กันนานถึง 417 ปีนะคะ พระมหากษัตริย์ 33 พระองค์ แต่ว่าก็ไม่ทรงย้ายเมืองหลวงไปไหนนะคะ เพราะบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง การตั้งถิ่นฐานที่มีปัจจัย ด้วยลักษณะทางภูมิอากาศก็เช่นกันนะคะ ภูมิอากาศก็คือสภาพอากาศบริเวณนั้นนะคะ บริเวณที่ไปอยู่อาศัยจะต้องเป็นสภาพอากาศที่เหมาะสมค่ะ ไม่ร้อนเกินไปและไม่หนาวเกินไป สภาพอากาศที่รุนแรงจะทำให้มนุษย์ปรับตัวได้ยากนะคะ อาจจะเกิดความเจ็บป่วยหรือล้มตายลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลามนุษย์สมัยก่อนนะคะ บรรพบุรุษของเราจะเลือกตั้งถิ่นฐานก็เลือกตั้งบริเวณที่มีสภาพอากาศที่เหมาะสมค่ะ ปัจจัยที่ 3 นะคะ ปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานก็คือทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วมนุษย์นำไปใช้ประโยชน์นะคะ สามประเภทนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะว่าน้ำเราใช้ประโยชน์อย่างไร ดินเราใช้ประโยชน์อย่างไร และป่าไม้เราใช้ประโยชน์อย่างไรค่ะ ทรัพยากรน้ำก็จะมีทั้งน้ำประเภทผิวดินและน้ำใต้ดินใช่ไหมคะ น้ำเราจะใช้ ประโยชน์ด้วยการบริโภคก็คือดื่มกินนั่นเองนะคะนำมาดื่มนำมากินนำมา หุงข้าวทำกับข้าวนะคะ แล้วการอุปโภคล่ะคะ การอุปโภคก็คือการนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่นการเพาะปลูกนะคะ การปลูกพืชปลูก ข้าวก็ต้องใช้น้ำนะคะ การอุปโภคอีกอย่างหนึ่งก็คือการขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ แม่น้ำสายสำคัญนะจะเป็น เส้นทางคมนาคมการค้าขายที่สำคัญค่ะ ทรัพยากรดินดินที่อุดมสมบูรณ์ก็จะเหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ ปลูกข้าวเป็นอาหารหลักและเราก็รับประทานข้าวกับกับข้าว กับข้าวก็จะใช้ พวกพืชผักสวนครัวใช่ไหมคะ นั่นก็จะต้องใช้ดินเป็นแหล่งที่เพาะปลูก ถ้าดินอุดมสมบูรณ์ ผลผลิตทางการเกษตรก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยค่ะ การใช้ทรัพยากรป่าไม้นะคะ สมัยก่อนจะใช้ทรัพยากรป่าไม้ในการสร้างบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ปัจจุบันการใช้ป่าไม้ก็จะเป็นแหล่งที่เป็นแหล่งต้นน้ำแล้วก็เป็นแหล่งที่ให้ ความชื้นอากาศสดชื่น แล้วก็เป็นแหล่งที่ให้แก๊สออกซิเจนลดสภาวะโลกร้อนนะคะ เหตุผลทางภูมิศาสตร์ที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนมีดังนี้ค่ะ ลักษณะภูมิประเทศมีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนะคะ ลักษณะภูมิประเทศคือลักษณะของพื้นดินหรือเปลือกโลกนั่นเองค่ะ เปลือกโลกสูงๆแบบนี้หรือพื้นดินสูงๆแบบนี้คือลักษณะภูมิประเทศภูเขานะคะ ภูเขาต่อจากภูเขาคือที่ดอนหรือที่ราบเชิงเนินนั่นเองค่ะ และลักษณะต่อมาก็คือพื้นที่ราบ ต่อจากที่ราบคือที่ลุ่มค่ะที่ลุ่มก็จะมีแหล่งน้ำดังตรงนี้นะคะดังพื้นที่นี้เลยต่อจากพื้นที่ลุ่มก็จะเป็นลักษณะพื้นที่ที่เป็นชายฝั่งทะเลนะคะลักษณะภูมิประเทศจึงมีผลต่อการตั้งถิ่นฐานเพราะอะไรเพราะว่าบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำจะมีทรัพยากรดินและทรัพยากรน้ำที่เหมาะแก่การเพาะปลูกคนก็ใช้แหล่งน้ำในการสัญจรเดินทางด้วยนะคะบริเวณที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลไปตั้งถิ่นฐานเพราะอะไรฟังดีๆเพราะว่าสมัยก่อนมีการเดินทาง ทางเรือนะคะมีการติดต่อค้าขายผ่านทางเรือค่ะ ขนสำเภาเรือขายสินค้าผ่านมาทางชายฝั่งทะเลนั่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ ก่อให้เกิดการตั้งถิ่นฐานของชุมชนของมนุษย์นั่นเองนะคะ การตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำประโยชน์นะคะก็คือมีการเดินทางที่สะดวกนะคะคมนาคมขนส่งทางน้ำ เพาะปลูกก็คือดินที่อุดมสมบูรณ์ใช้แหล่งน้ำในการ ปลูกพืชนะคะการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเลี้ยงโคกระบือการประมงการอุปโภคบริโภคโดยการใช้น้ำนะคะ ลักษณะทางกายภาพอันที่2นะคะก็คือลักษณะทางภูมิอากาศลักษณะทางภูมิอากาศก็คือสภาพอากาศโดยรอบนะคะความร้อนหนาวฝนตกชุกร้อนชื้นแห้งแล้ง ลักษณะทาง ภูมิอากาศผู้คนก็มักจะไปตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ไม่ร้อนเกินไปและไม่หนาวเกินไปค่ะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์อันที่3นะคะก็คือทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติแล้วมนุษย์เข้าไปใช้ประโยชน์ในสิ่งนั้นค่ะผู้คนมักจะตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติยกตัวอย่างดังภาพนี้เลยนะคะผู้คนเข้าไปตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีดินอุดมสมบูรณ์มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์และข้าวก็จะเป็นอาหารหลักของคนไทยเราจึง ทำการเกษตรด้วยการปลูกข้าวและบริเวณที่ผู้คนไปตั้งถิ่นฐานเพื่อการปลูกข้าวทำการเกษตรก็คือบริเวณที่ราบลุ่มนั่นเองนะคะมีทรัพยากรดินที่ดีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ เหตุผลทางสังคมนะคะที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนนะคะนอกจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์แล้วยังมีปัจจัยทางสังคมดังนี้ค่ะ ความเจริญทางเทคโนโลยี มนุษย์จะเข้าไปอยู่บริเวณที่มีความเจริญทางเทคโนโลยีเพราะว่ามีความสะดวกสบายสามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวกได้มีไฟฟ้ามีน้ำประปามีโทรศัพท์เช่นเขตกรุงเทพมหานครและในเขตใกล้เคียงกรุงเทพมหานครนะคะ ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตก็เป็นปัจจัยทางสังคมที่มนุษย์เลือกตั้งถิ่นฐานนะคะ ถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนก็ปลอดภัยจากสัตว์ป่าปลอดภัยจาก ภัยธรรมชาตินะคะ ปัจจุบัน อยู่ด้วยความปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายปลอดภัยจากสิ่งที่เกิดอันตรายต่างๆต่อชีวิตนะคะ การคมนาคมที่สะดวกก็เป็นปัจจัยทางสังคมอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ การคมนาคมก็จะมีทั้งคมนาคมทางบกและคมนาคมทางน้ำ การคมนาคมที่สะดวกก็ติดต่อค้าขายกับชุมชนอื่นได้สะดวก เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกนั่นเองค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ก็มีทั้งปัจจัยที่เป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยทางสังคมนะคะ สรุปบทเรียนนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยทางสังคมส่งผลให้มนุษย์เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณต่างๆ บริเวณที่มีภูมิประเทศที่ราบใกล้แหล่งน้ำก็จะเป็นบริเวณที่มีมนุษย์เข้าไปอยู่อาศัยมากนะคะ โดยพึ่งพาอาศัยทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่บริเวณนั้นในการดำเนินชีวิตค่ะ เช่นใช้น้ำในการสัญจร ใช้น้ำในการเพาะปลูก ดินที่อุดมสมบูรณ์ ป่าไม้นะคะนำมาสร้างบ้านเป็นต้นนะคะ และปัจจัยอีกปัจจัยที่ 3 ก็คือปัจจัยทางภูมิอากาศนะคะ มนุษย์จะไปตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ไม่ร้อนเกินไปและไม่หนาวเกินไป เพราะว่า ภูมิอากาศที่รุนแรงจะทำให้มนุษย์ปรับตัวได้อย่างยากลำบาก อาจจะเกิดความเจ็บป่วยหรือล้มตายลงได้ค่ะ หลังจากที่เรียนรู้ไปแล้วเรามาลองทำกิจกรรมนะคะ เล่นเกมกันนิดนึง เกมชัวร์หรือมั่วนิ่มเรื่องปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานค่ะ เกมสำหรับการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ เด็กๆแค่ตอบว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มแค่นั้นเอง ข้อที่ 1 ถามค่ะ ในอดีตผู้คนมักเลือกตั้งถิ่นฐานบริเวณภูเขาและที่สูง เด็กๆคิดว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มคะลูก ติ๊กตัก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  เฉลยค่ะ มั่วนิ่มนะคะ ผู้คนในอดีตมักตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ เพราะว่ามีการเพาะปลูก มีดินที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ผู้คนในอดีตอาศัยใกล้แหล่งน้ำบริเวณดินดี มีความอุดมสมบูรณ์มักทำการเกษตรกรรม ชัวร์หรือมั่วนิ่มคะ ติ๊กตัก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  ชัวร์ค่ะ ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ตอบถูก ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ชุมชนบางใบไม้ อันนี้ชื่อชุมชนนะคะลูก ชุมชนบางใบไม้มีลักษณะภูมิอากาศหนาวเย็น ผู้คนจึงนิยมเข้ามาตั้งถิ่นฐาน อยู่อาศัยชัวหรือมั่วนิ่มคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก มั่วนิ่มนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าบริเวณที่อากาศหนาวเย็นนะคะ มนุษย์อาจจะปรับตัวได้อย่างยากลำบาก และก็อาจจะเกิดความเจ็บป่วยล้มตายลงได้ค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 4 นะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ คือลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ชัวหรือมั่วนิ่มเอ่ย ชัวร์ค่ะ ครบทั้งหมด 4 ข้อแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ถูกกันทั้งหมด 4 ข้อเลยหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าเด็กๆคงจะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นะคะ สุดท้ายคุณครูขอฝากให้เด็กๆรักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ